เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่กับงานเสวนา BIS Bangkok International Shopping พร้อมพิธีลงนาม MOU ที่รวมตัวผู้บริหารระดับบิ๊กถึง 6 ท่าน ได้แก่คุณภัควตีศรีวรา ประธานกรรมการบริหาร คุณอิสราศรีวรา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณรุ่งโรจน์สุรนาถกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี คุณธนาอัตพัวพงศ์กรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาโมเดลธุรกิจ คุณภูวเมธ ทันหิรัญยนนท์กรรมการผู้จัดการฝ่าย digital marketing และคุณสิทธิวิทย์ สิทธิพิภพโภคิน กรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาด และการ training ที่ร่วมการเสวนาถึงความเป็นไปของ BIS ว่าเหตุใดนักธุรกิจที่อยากประสบความสำเร็จ และมีรายได้หลักล้าน ต้องเข้ามาร่วมธุรกิจกับ BIS ในปีนี้ ภายในงานเต็มไปด้วยเสียงปรบมือยินดีต้อนรับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ภายใต้โลโก้ BIS อีกไม่นานนี้
สำหรับในงานวันนี้นะครับเป็นวันแถลงข่าวเปิดตัวนะครับบริษัทบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งนะครับหรือว่าชื่อย่อว่า BIS นะครับซึ่งนะครับ BIS คืออะไรนะครับ BIS ก็คือโมเดลธุรกิจที่เป็นโมเดลใหม่นะครับในการพัฒนาที่เราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นห้างสินค้าออนไลน์นะครับโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับในโมเดลของเราเนี่ยเราต้องการที่จะควบรวมนะครับทุก เขาเรียกว่าถ้าเราพูดถึงธุรกิจก็คือเราจะควบรวมในส่วนของนักธุรกิจเครือข่ายนะครับกลุ่มธุรกิจเครือข่ายนะครับควบรวมกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า single brand นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับควบรวม ในฝั่งของอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับ marketplace ด้วยนะที่สำคัญคือว่าวันนี้ทำไมเราต้องเอากลุ่มทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยมาควบรวมกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะข้อจำกัดของแต่ละโมเดลนั้นเนี่ยนะครับ มี ส่งผลให้การทำธุรกิจของแต่ละโมเดลนั้นมีข้อจำกัด แล้วก็ไม่เกิดความประสบความสำเร็จ สูงสุด ในทางที่ควรเป็น แต่เราศึกษาวิจัยมาแล้วว่าทั้ง 3 โมเดลธุรกิจนี้นะครับ มีข้อเด่นและข้อดีนะครับ จุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเอามารวมตัวกันแล้วปรากฏว่านะครับจุดเด่นนะครับของธุรกิจเครือข่ายนะครับ สามารถไปช่วยเติมเต็มในธุรกิจแม่ค้าออนไลน์ได้ ที่มีปัญหาในเรื่องสต็อก มีปัญหาเรื่องของการค้าขายที่มีการตัดราคานะครับ หรือว่าจุดเด่นของฝั่งธุรกิจแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็คือทำให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยเป็นแม่ค้าที่ขายเก่ง แต่มีปัญหาเรื่องสต็อก มีปัญหาเรื่องของ rate ราคาที่ชนแล้วก็สูงเรื่อยๆ จนทำให้อายุสินค้านั้นเนี่ยอายุสั้นมากนะครับ3 เดือนก็ต้องเปลี่ยนแบรนด์แล้ว ปรากฏว่าพอเอามาจับมือรวมกันกับโมเดลของเราเนี่ย ปรากฏว่าเราได้ช่วย support ทางแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับ มีมิติที่กว้างขึ้นเพื่อคือว่าใครก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นนักธุรกิจกับเรานะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จด้านไหน นะครับ โดยการทำได้ทุกด้าน ในโครงสร้างเดียวกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและเมื่อทุกคนนั้นมีรายได้มากแล้วเนี่ย ทางบริษัท BIS นะครับก็จะพัฒนาแพลตฟอร์ม เป้าหมายของเราเนี่ยช่วงที่เป็นเฟสที่1นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงธันวานะครับเป็นต้นไปจนถึงพฤษภาคมปี 2564 นะครับเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนานักธุรกิจนะครับตัวแทนขายเนี่ยให้มีรายได้มากกว่าเดือนละแสนต่อคนขึ้นไปนะครับหมายความว่าเราต้องการให้คนที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนมากกว่าเดือนละแสน เมื่อถึงจังหวะที่มีมนุษย์เงินแสนเงินล้านเนี่ยนะครับ ในช่วงพฤษภาคม 64 เนี่ยมีมากกว่าหลักร้อยหลักพันคนแล้วเนี่ยเราทางบริษัทมีความตั้งใจที่จะพัฒนาแพลตฟอร์ม ให้เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ที่มีจุดเด่นนะครับเพื่อที่จะนำพาสินค้าและบริการของคนไทยที่มีคุณภาพเนี่ยออกสู่ตลาดโลกนะครับเพราะนั้นเนี่ยจุดเฟสที่2เนี่ยเป็นจุดที่เราเน้นผู้บริโภคมากขึ้นนะครับเน้นการพัฒนา IT มากขึ้นเน้นพัฒนาการตลาดมากขึ้นในเชิงของการต่างประเทศมากขึ้นอันนี้คือเรามีความมั่นใจว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราประกาศแล้วว่าเราเป็นนะครับบริษัท ที่เป็นโมเดลธุรกิจที่เราตั้งใจที่จะทำมาเพื่ออะไรครับเพื่อ นะครับช่วยเหลือผู้คนนะครับโดยสโลแกนของเราคือร่วมกันรวยช่วยกันทำนะครับทำให้ลูกค้านั้นเข้าถึงสินค้าและบริการที่มีคุณภาพทำให้ผู้แทนจำหน่ายหรือว่านักธุรกิจนั้นมีรายได้ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีทำให้ผู้ประกอบการที่มีสินค้าและบริการคุณภาพแต่ขาดในเรื่องของการตลาด ลดภาระตรงนี้ลงแต่หันไปสนใจผลิตนะครับนวัตกรรมต่างๆให้มีคุณค่ามากขึ้นเพราะรายได้ ต้นทุนของเขาจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าและบริการเป็นต้นครับ
สำหรับบุคคลที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับติดต่อกับนะครับทางตอนนี้ระบบเราเองนะครับหลายๆคนเองเนี่ยเราก็จะมีทั้งในส่วนของ Academy นะใน Facebook ต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทได้นะครับหรือติดต่อตัวแทนหลายๆคนที่อยู่ในร่วมกับ BIS ทุกๆท่านได้นะครับ
ฝากบริษัท BIS นะคะให้ไปอยู่ ในอ้อมอกอ้อมใจของสมาชิกทุกท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าธุรกิจมีหลายแพลตฟอร์มมากนะคะ บนแพลตฟอร์มเนี้ย คือเราตั้งใจนะคะ ต้องบอกว่าเรามีความตั้งใจที่จะทั้งพัฒนาแล้วก็ ปรับปรุงคุณภาพทุกอย่างนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ที่ วันนี้เราบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ มีทั้งเหมาะสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเข้ามา อยู่บนแพลตฟอร์มของเราในรูปแบบของผู้ซื้อและผู้ขายก็ตามนะคะ เรามีความ มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำให้ทุกท่านทุกๆท่านนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่าน นะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะเสริมเติมว่าวันนี้เนี่ยทางเราทีมบริหารของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งนะครับหรือ BIS เนี่ยนะครับเราเป็นเหมือนกับส่วนกลางเหมือนส่วนรวมกลางแต่ว่าเราเนี่ยยังมีบริษัทในเครืออีกมากมายนะครับที่เป็นบริษัทที่หนุนซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็น สวนหรือโครงการหมู่บ้านที่ท่านมาวันนี้นะครับเพราะว่าเราก็ทำขึ้นมาเพื่ออะไรครับก็เพื่อธุรกิจของเรานั่นแหละครับจะได้มาอยู่บ้านที่นี่ด้วยกันนะครับแล้วเราก็มีสวนมีแหล่งท่องเที่ยวมีการ์เด้นนะครับมีธุรกิจนำเข้าส่งออกมากมายเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิด เขาเรียกว่า ecosystem ที่นะครับสนับสนุนความสำเร็จให้กับ คนที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรานะครับว่าจะเป็น partner ทางธุรกิจหรือว่าตัวแทนขายให้นะครับประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเรามีความมั่นใจมากเลยว่าวันนี้ภายในปีหน้านะครับเราจะตั้งเป้าไว้ที่ยอดขายก็ ไปที่หลักหลายพันล้านนะครับปีหน้านะครับ